สวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่น Halloween Update ในเกม The Mimic กันนะครับ ไปที่ปุ่ม Play เลย นี่เขาเปลี่ยนหน้าต่างล็อบบี้แล้วนะ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่ game mode เลยนะครับปึ๊บในโซน game mode ก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วย ที่ว่าเป็นตัวละคร revamp นะทำการสร้างห้องเลยนะครับ เป็นรูปแบบใหม่แล้วครับผม ไปที่ Event Halloween Trial นี้เลยนะครับ Start เลยครับผม ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ แบบอาจจะโหลดอยู่บ้างครับ Texture ดูยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ผมได้ไปดูในเหรียญครับ มันมีตรงที่เก็บลูกกวาดด้วยครับ น่าจะเอาไปแลกของหรือเปล่า ตามลักษณะเหมือนเดิมนะลองฟาร์มไปก่อน ไล่เช็คทุกอันเลยครับ ลูกกวาด มาครับ โซนภารกิจ ผมต้องไปขวาก่อนนะ โอ้ย โอเค ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวลูกกวาดผมไปเก็บนอกรอบนะครับ เน้นภารกิจหลักก่อนเลยฟึบน่าจะใช้จำนวนมากครับ เพราะว่ามี drop อยู่เต็ม map เลย เก็บพลังงานไว้ รู้สึก key สามต้องไปไขทางซ้าย key สองอยู่ตรงใต้ที่นอนโอเค key หนึ่งไปไขตรงกลางหรือเปล่าปึ๊บคิดว่าน่าจะเป็น key หนึ่งโอ้อะไรเนี่ย เริ่มจาก key สามก่อนเลยละกัน มาทางขวา ตรงกลางนี่ผมเปิดไปแล้วนะ เสียงตัวละครระวังมันใจเอ๋ด้วย เสียง คีย์แรกไม่ต้องเก็บแล้วนะ รู้สึกว่ามันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างๆเนาะเผาก่อนอันแรก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ texture มีความเงามากยิ่งขึ้นครับ มีความสมจริง นี้ผมต้องไปเก็บกุญแจทางซ้าย แล้วก็กุญแจคีย์สามที่ได้มา ผมก็จะไปไขทางขวาด้วย เอ้ย ทางซ้าย ดูจังหวะศัตรูดีๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะให้มีแบบหมวด Nightmare ด้วยเนาะ revamp ขนาดนี้แล้ว เพิ่มตะเกียงมาอีกสักอันหนึ่งจะดีมากครับ เอ ไวจริง ฟังเสียงก็ช่วยได้นะ ผมพอเข้าใจแล้วครับเขาทำไมถึงต้องวางเสียงเพลงเพราะว่าเพื่อกลบเสียงตัวนี้นี่เอง ตีโค้งเกือบครับผม ไปทางซ้ายอีก ค่อยๆตามไปละกัน เข้าขวาเลยก็ได้โอ้ไม่ทัน อู้ช่วยด้วย โอเคเอาไม่ไปทาง ซ้าย เอาไปทางขวาครับเห็นแวบๆต้องไปหยิบกุญแจตรงใต้ซิงเนาะ ซิงไหนตรงนี้มั้ง หรือ ว่าน่าจะไขไปก่อนนะเร็วๆ เดี๋ยวมันมา หรือ เก็บเล็งมันแม่น เคลียร์ เหมือนมันจะมาทางนี้หรือเปล่านะ ฟังเสียงก่อนละกัน ไม่มีเสียงเข้าไปเลยนะ ถูกฝั่งนะไม่มุมใจเอกนะครับ เรียบร้อย มาเผาแล้วก็ไปไขด้านบนเนาะ เป็นการจบภารกิจในด่านนี้ ตัวผีคือดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนที่มาเล่นใหม่คิดว่าน่าจะดูน่ากลัวไปเลย ความเร็วอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างนะครับดูไม่ดึงเท่าไหร่ เรียบร้อยครับผม part สอง น่าจะตามปกเลยนะครับคิดว่า ด่านดูทำให้มีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะครับ ภารกิจเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าพลาดคนเดียวคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเด้งออกจากเกมเลยนะ แต่ตัว map คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมแต่ผีคงไม่ bug แล้วล่ะ เต็มๆเลยกำลังอธิบายอยู่ ต้องไปรับภารกิจที่ไหนนี่ผมจะไม่ได้จริงๆนะตอนที่ผมเล่นกับคุณผู้ชม ภารกิจมันก็ขึ้นมาเลย ต้องมีจุดที่ไปรับภารกิจแน่ๆ ไปข้างบนมั้งลองไปชั้นสองดูก่อน ชั้นสองมีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะโอ้ใจเย็น เสียงตัวละครยังมีความตัวเก่าอยู่ นี่ไงมาแล้วต้องเข้าห้องก่อน หนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินะครับ เข้าไม่ทัน แต่ jump scare ดูหลอนมากผมเริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วกัน เตรียมพร้อมที่จะจุดนะครับ ดีไม่เห็นน่าจะเป็น safe zone จุดเลยเก้าสิบวิ รีบเคลียร์เลยครับ แต่เขาบอกชัดเจนดีครับผมชั้นแรกจะมีข้างในอยู่เทียนหนึ่ง เคลียร์ ปึ๊บ จุดส่งต้องพาคุณผู้ชมมาเล่นด้วยแล้วล่ะ แย่ละ เร็วเข้าไปซ้ายเลย หนึ่งนาทีเท่านั้น เสียงโหยหวนมาก ชั้นนี้มีการปรับเปลี่ยน แต่นาทีเดียวแล้วแย่ละ
จะไปไหนงั้นเหรอ
สามสิบวิ เข้าโอ้ยแย่แล้ว ทำไงดี เดี๋ยวชั้นสามแล้วล่ะ ทันอยู่นะ มา อุ้ยถ้าจุกๆแบบไม่น่าเป็นไร เรียนเลยครับชั้นนี้ อันนี้ดูน่ากลัวมาก ตามหน้าปกเลย เก้าวิกับสองเทียนนะครับชั้นสองน่าจะมีจุดเดียวครับผม โอเครอบแรกเคลียร์ โอ้ยฉิวเฉียดจัดรอดครับรอดไปแล้วรอบแรก ลงข้างล่างก่อน จุกบันไดพอหลบได้ แต่ไม่น่าให้เยอะอยู่ standby ครับมีประมาณเจ็ดจุดครับผม เกือบแพ้ แต่ผมคิดว่าน่าจะโหลดจากเกมแน่นอนครับ ไม่อย่างหนึ่งถ้าเกมมันรีตามบัตรลอยมันก็โอเคเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นด่านแรกใหม่ ว่าเริ่มจากจุดเริ่มต้นดีกว่า เตรียมพร้อมครับรอบสอง ตรงนี้ไม่โดนครับเหมือนมันจะวิ่งผ่าน จุดเลยฟึบ ด้านใน ทางซ้าย ชั้นสองมีจุดเดียว อย่าติดอะไรทั้งสิ้น จุดเกิด ชั้นสองไปตรงไหนนะรู้สึกว่าจะเบี่ยงซ้ายซ้ายนี่แหละ เหลือหนึ่งนาทีแล้วเราจะพลาดไม่ได้ มีลิฟต์สีแดง ขวาขวา ห้าสิบวิเปิดไว้ก่อน โอเคเคลียร์ ต้องห้ามพลาดแล้วครับสองชีวิตไปชั้นสามก่อนมีลิฟต์ไง เข้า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  มันก็หายตัวเหมือนเดิมนะ แย่แล้ว ไปแล้วเอ้ย แย่แล้วทำไงดี
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ต้องห้ามพลาดแล้วครับ ไม่ทันแน่เลย วิ่ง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 อย่ามุมจ้าเอ๋ก็พอ
จะไปไหนงั้นเหรอ
อุ้ยศัตรูมาอีก สามสิบสอง เอ็ด ไม่ทัน อ้าว คืออะไร อ้าวแล้วจุดไปแล้วด้วย ไม่หลุดเหรอ โชคดีไป ผมเปลี่ยนแผนแล้วไปข้างบนก่อนเลยดีกว่า ข้างล่างเคลียร์จุดสุดท้ายเลย น่าจะดูดีกว่าครับ เพราะชั้นนี้ศัตรูไม่ค่อยมา พูดถึงก็มาเลย เสียงใกล้มาก นึกถึงตัวละครเคยโกะเลยนะครับ เคยโกะ ทันไหมนะ หนักกว่าเดิมมั้งผมว่า โดด อ๋อ จุดให้ครบนี่ไง มันไม่มีไอคอนขึ้นแล้ว เหมือนโซโล่ให้จุดกี่อันก็ตามนั้น ต้องให้เหลือเยอะๆครับ ไม่ให้มีข้อความด้านล่างขึ้นมาพอเข้าใจละ
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
เดี๋ยวข้างล่าง วาร์ปเลยละกัน ไปจุดข้างล่างก่อน อย่าให้มันขึ้นเลขหนึ่งด้านล่างนะครับ แต่สักอันนึงไม่น่าเกลียด ปึ๊บ ก็เหลือชั้นสองอันเดียว เกมเขาให้ผ่านครับ ก็ถือว่าโชคดีไป จี จี ครับผม ปึ๊บ จอดำ ผ่านแล้ว มาครับด่านคาโบชานะครับ Trial สาม แต่ความยากคือด่านนี้แล้วล่ะ มันให้สองชีวิตเอง เอาลืมอ่านภารกิจแย่ละ ให้ อินคอเลตอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน ตาสองอันค้างคาวกุหลาบสาม งูหนึ่ง ตาสองค้างคาวสองกุหลาบสามงูหนึ่ง ให้หาไอเทมมาผสม อ่ะ มีสองชีวิต นี่ไม่ได้จุดฟักทองแล้วล่ะ มันจะอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ ภารกิจยังไม่ขึ้นเลย อืม นี่ไอเทมชัดเจนดี เก็บไปเยอะๆตาสอง ตาจะอยู่ทางซ้าย มันชนกับลูกกวาดนะผมสับสนนิดนึง
Fight!
ภารกิจมาแล้วครับ วิ่งไปสักกลางแมปเลย มีเครื่องหมายตกใจก็คือที่ผสมยาคิดว่า ว่าอาจจะจบไวเลยก็ได้นะ ส่วนผสมเมื่อกี้ผมได้ตามมาแล้วหยิบมาเยอะมาก กุหลาบสามจำได้แม่น เดี๋ยวก่อนเผื่อไว้ อ๋อ มันเต็มครับ มันไม่ให้เก็บต่อ โอเค ตัวละครนั้นวิ่งอยู่ครับ โดนซูมแล้ว อันนี้สำคัญมากนะครับ สองชีวิต ตอนนี้ขาด ขาดอะไรนะ ขาดงูครับ งู เช็ดตีมดีขึ้นมากครับ ไม่ดันจนเกินไป ค้างคาวใช่ขาดค้างคาวกับงู จะเก็บจากที่ไหนดี นี่ผมวิ่งชิดขอบอยู่มันจะมีจุดโฟกัสเหรอครับต้นไม้ลอยได้ ภาพหาดูได้ยากมาก <laughs> ต้นไม้ลอยได้ เดี๋ยวจะเข้าไปวางก่อนดี นี่ผมวิ่งจนทั่วแมปแล้วล่ะเดี๋ยวผมกลับไปที่เครื่องหมายตกใจก่อน ตามบ้านมันจะมีไหมนี่ค้างคาวอืม เก็บมาเลยเล็กมันแม่น เก็บแล้วมั้ง เก็บแล้วมันต้องหาย เหลืองงู ก็ยากนะหาของ วิ่งมั่ว สังเกตถ้าเป็นบ้านเป็นอะไรก็ลองขึ้นไปแล้วกันงูมันน่าจะอยู่ในถ้ำนะ ลองหาถ้ำดูก่อน เหลืองูชิ้นเดียวแล้วล่ะ ลูกกระตาเนี่ยวนกลับมาที่เดิมแล้ว นี่ลูกกวาดนะเก็บไปหน่อยจะได้ไม่สับสน ตัวละครคาบูชามีตัวเดียวแน่เลย เป็นเวอร์ชั่นเก่ามีถึงสองตัว สองหรือสามก็ไม่แน่ใจ ว่ากลางๆนี่แหละ ขอบขอบน่าจะวิ่งทั่วแล้วเดี๋ยวลองไปกลางแมปดู เป็นท่งเป็นถ้ำ เป็นป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยอย่าอย่า เอาไปวางก่อนดีไหมอะ เข้ามาก่อนคือพอแหลกไม่ได้ต้องเก็บทีเดียว สองหนึ่งสามศูนย์ เอาค้างคาวสองโถ ค้างคาวหนึ่งตัวแล้วก็งูตัวหนึ่งแต่ระวังเรื่องชีวิตนะ อันนี้อันตรายมาก เป็นบ้านๆนี่แหละมันต้องมีแล้วล่ะ หาทางขึ้นบ้านก่อนเอาเป็นกุหลาบ มันน่าจะ safe zone นะบ้านแบบนี้ เข้ามาไม่ได้หรอก จุดโฟกัสเลยครับต้นไม้ลอยได้ตรงนี้ บ้านค้างคาว อีกตัวหนึ่งนะครับฟรึบ งูจะหาจากไหน นี่ค้างคาวเต็มเลยทีนี้มีเต็มบ้านเต็มช่องเลยครับ เก็บครบแล้ว งูมันต้องเป็นถ้ำ ลองวิ่งแบบที่สูงบ้างละกันนี่มันขอบแมปเนาะเอ้ยอะไรโอ้โหจอดำ ตกแมปเอ้ย ค้างคาวค้างคาวไม่มีอะไร เอาไปวางก่อนก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาด มุมสูง นี่กลับมาที่เดิมแล้วครับ นี่บ้านจุดเกิดเอาไปวางก่อน อาจจะเป็นงูก็ได้นะ นี่ไงงูเต็มเลยเออบ้านไม่คุ้น เช็คก่อน นะตัวเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวิ่งตรงไปเลย มันอยู่ไม่ไกลนะงูคือซ้ายจุดขวาจุดเกิดเลย งูคือไม่ยากเลยนะครับอยู่หลังบ้านด้านหลังแล้วกัน อ่ะครบต้องผสมอีกหรือเปล่าทำไมมันศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้โพชั่นมา โยนใส่ ตัวนั้นแน่เลย คิดว่าน่าจะโยนใส่ตัวคาบูชาเพลสนะครับ <laughs> เรียกสเต็มชื่อเลย แต่ตัวผมชอบเวอร์ชันนี้นะ มันดูไม่จำเจครับ เป็นรอบๆผสมได้ potion มา ต้องเล็งแม่นๆเนาะ โยนยังไงอะ ให้ซูมอ๋อมัน warp โอ้ ลองโยนดู มันยืนนิ่งเลยอะ โยนดูแล้วกันเนี่ยเหรอ โอเค อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ต้องไปผสมหรือว่ายังไม่จบ ไม่จบแน่นอนเหลือตัวหนึ่ง วิ่งไปปาข้างหลังได้ไหม แต่ควรที่จะล่อดีกว่า ไม่งั้นมันจะทิ้งระยะนะ รอซูมมาเลย
ลงสู่ลำธาร
โอเค กด เรียบร้อย นี่ไงมีอีกตัวหนึ่งมีสามตัว โอเค ทำเหมือนเดิมครับอีกรอบนึง มารอบนี้คือสอนคุณผู้ชมเลยละกัน
โอเค
อันนี้พอจำแมปได้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่ะนี่คือจุดเกิดนะ เดี๋ยวให้หายเสียงเชตติ้งก่อน ปึ๊บ หันหลังไปเลยครับ โฟกัสถังน้ำเบี่ยงขวาเจองูตัวแรก หยิบไปเลยครับหนึ่งตัว อันนี้คือบังคับให้หยิบตัวเดียวอยู่แล้วนะ วิ่งไปเจอค้างคาวนะครับ หลังถัดไป อันนี้ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมกลับมาทางนี้ก็ได้ งั้นเก็บตัวนี้ไว้ก่อน อ่ะ ออกทางชั้นสองตรงนี้เลยครับ วิ่งกลับไปที่จุดเกิด ถ้ากลัวพลาดก็สามารถที่จะนำไอเทมไปวางก่อนได้นะครับ นี่ครับทางเดิมทุกอย่าง จะเบี่ยงซ้ายไปเลยก็ได้นะครับ เอาเบี่ยงขวาแล้วกันตาม step ดีกว่า นี่คือ step ที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนเลยนะครับ เบี่ยงขวา แต่ตัวเดียวไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ แต่จะลำบากในการหาครับผม เบี่ยงเบี่ยงก็จะเจอครับ ถ้าเจอขอบกำแพงก็ เลี้ยวซ้ายเลยครับ สรุปมีสามตัว กุหลาบสามต้น ก็คือชอบเวอร์ชันนี้ครับ โอเคเลยดู ไม่จำเจต้องรอเวลาครับ มีอะไรให้เราทำตลอดเวลา มีจุดมุ่งหมายในการทำภารกิจนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เบี่ยง มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่หลงไม่หลง โอเคเจอละ ไปที่จุดเกิดเลย ถ้าหลายคนคิดว่าน่าจะใช้เวลานานกว่านี้นะครับ เอ้ย ต้องใช้เวลาไวกว่าสิครับ ไปคนละจุดแล้วช่วยกันผสมเนาะ ไปคนละมุมเลย ผสมฟึบ ไม่โดนนะครับ อ่ะ หาศัตรูก่อน นี่ความยากแล้วล่ะ
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
เจอแล้ว แม่นๆฮึบ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
โยนโอเค หมดหรือยัง นี่ครับวาร์ปมาเลยโอเคสามตัวนะครับ อ่ะไปรับภารกิจกัน
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
เรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญและตะเกียงไปใช้กันเลยนะเพราะว่าผมเห็นจากตอนที่อัดคลิปเนี่ยแหละครับด้านหลัง น่าจะเป็นหัวตัวละครฟักทองเรามีเอฟเฟกต์ด้วยในส่วนตัวคิดว่าเวอร์ชั่นเก่า อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับหรือมีอยู่ก็ นะแต่ดูทรงมันยากครับเพราะเขาปรับเปลี่ยนล็อบบี้อะไรใหม่หมดแล้ว แต่ถ้ามีก็คือโอเคนะครับก็รอดูกันในปีหน้าครับว่าเขาจะเอากลับมาหรือเปล่านะ นี่เป็น cutscene ครับเป็นซูไคหรือเปล่าหรือขึ้น cutscene เลยโอเคครับผม เป็นตัดจบเลยนะครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ มาเช็คตะเกียงกันเลยครับผมสดๆร้อนๆเลยเนี่ยเวอร์ชันเก่ายังอยู่นะ อาจจะเป็น limited ไปแล้วก็ได้เนาะ นี่ครับมาใหม่ ปึ๊บ ถือว่าเท่นะครับมีเอฟเฟกต์ครับดีมากๆเลยครับผมส่วนแสงสว่างอาจจะไม่สว่างนะครับอันนี้คือเน้นความสวยงามเลยนะ หากคุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อในด่านต่อๆไปของเกม The Mimic ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ